ทุกคนแย่แล้วเดี๋ยวครูวาสนาเข้ามาตรวจใบงาน
อยู่ไหนวะเนี่ย
คุณมาแล้วมึง
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ดีนะทำการบ้านของครูวาสนาเสร็จแล้ว ทุกคนทำการบ้านครูวาสนาเสร็จยัง
โอ้ยังใครไปทำวะการบ้านยากจะตาย
เอ้าพวกเธอไม่กลัวครูวาสนาดุหรอ
แกก็แค่ด่าไม่ทำอะไรหรอก
มาวินล่ะทำการบ้านของครูวาสนาเสร็จยัง
ยังไม่ทำเลย
พวกนี้คงโดนครูวาสนาด่าแน่ ไม่ทำก็เรื่องของพวกนายฉันไม่ส่งคนเดียวก็ได้ ครูวาสนาคะนี่เป็นงานของหนูค่ะ
อืมใบเดียวเองเหรอ แล้วของเพื่อนเธอล่ะไปรวบรวมของเพื่อนมาด้วยเอาเร็วๆมาส่งครู
คือเพื่อนคนอื่นเขายังไม่ทำเลยค่ะ
ฮะ นี่ยังไม่ทำกันอีกเหรอฮะเธอไปบอกมันเลยว่าเดี๋ยวเจอฉันแน่คาบต่อไปฉันจะไปจัดการมันไป
ค่ะ
ของเธอก็ไปก่อน ถ้าไม่ติดว่าต้องไปประชุมนะ เจอฉันแน่
ทุกคนแย่แล้วเดี๋ยวครูวาสนาเข้ามาตรวจใบงาน
จริงเหรอเอาไงดีวะยังไม่ทำเลย
ทำดี เฮ้ยโดดปะ
เฮ้ยเอาดิโดดเลยโดดเลย
โอ้อย่าโดดเลยการบ้านก็ยังไม่ทำจะโดดอีกมันยิ่งแย่เข้าไปกันใหญ่เลยนะ
ไอ้มาวินอยากโดดยังไงวะถ้าโดดก็ต้องโดดให้หมดดิ
แต่เราก็ไม่อยากโดดนะ
ไม่ได้เธอต้องโดดด้วย
โอ๊ยแล้วจะไปบังคับเพื่อนทำไม
อะไรวะจะทำเท่อะไรวะหรือจะเอาอ่ะ เฮ้ยหรือจะเอาวะ
ได้เลยเอาเลยตอนนี้ตอนนี้ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยครูวาสนามาแล้ว
เฮ้ยไปดิไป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 มานี่
อ่ะใครรับไม่ดีอ่ะ เอ้า เฮ้ย ไปไปไปไหนกันหมด ไอ้พวกนี้ หนีเรียนของฉันแน่เลย
ปล่อยเอาแค่นี้
เฮ้ยนั่นไงแกออกมาแล้ว
ย้ายดีกว่าไหม
ไม่ไม่ได้ดิ ต้องจับมือไว้ถ้าโดนก็ต้องโดนด้วยกันดิ
ไม่ฉันจะไปแอบทางอื่น
กล้า
ไปอยู่ไหนกันเนี่ย นั่นมันออสการ์นี่นะหืมออสการ์ โดดเรียนนี่เอง ไปไหนแล้วอ่ะโอ้ยวิ่งเร็วเหลือเกิน ลองกลับไปดูอีกทางหนึ่งดิ
เฮ้ย แม่ด้วยกันทำไมวะเดี๋ยวครูเห็นหรอก ไปเก็บไปที่อื่น
เออตรงนี้ดีกว่า
โอ้โห นึกว่าจะไปไกลกว่านี้ ไปให้ไกลกว่านี้อีกดิ
อ่ะเอาเหรอ
เออไป
อ๋อตรงนี้แหละปลอดภัย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นครูวิ่งแวบๆแต่วิ่งไม่ทันแล้วนี่หว่า <laughs> อุ้ยแอบตรงนี้ดีกว่า
โอ้ย ไม่น่าตามพวกนี้มาเลยลำบากจริงๆ โอ๊ย อะไรกัดวะเนี่ย มันไปไหนกันหมดวะเนี่ยฮะ แอบกันจริงๆหนีกันได้ดี เฮ้ย
โชคดีครูไม่เห็น
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
คิดว่าจะจับติดได้ซะแล้ว
อะไรเนี่ยมันแอบกันเก่งจริงๆเลยเว้ย
ไปยังวะ
โอ้ย ฉันเบื่อจะหาแล้วนะเนี่ย โรงเรียนก็อยู่เท่านี้
ครูวาสนา ไม่เจอหรอกครับเพราะว่าผมแอบเก่ง
โอ้ โอ้ เอาแล้วหมีไปไหนวะ
จะไปรู้เหรอมีกลับบ้านแล้วมั้งบ้านมาอยู่ข้างโรงเรียนนี่เอง
โถ่ยลุงงี้หนีกลับบ้านดีกว่า
โอ้ย ฉันเหนื่อยแล้วนะออกมากันได้แล้ว เฮ้ย จะหนีอะไรกันนักหนา
เฮ้ยทุกคน
อะไร
ดูนู่น ครูวาสนา
เฮ้ย ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยข้าวฉันแค่นี้เอง อืมนั่งกันครบเลยนะ
ครูวาสนา
ไม่ต้องหนีไปไหนเลยนะมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ โอ๊ยวิ่งอีกแล้ว พวกนี้มันวิ่งกันเร็วเหลือเกินไม่สงสารคนแก่ๆแบบฉันบ้างเลยเลย ฮะ
คนอื่นหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย วิ่งหนีอะไรมา
ก็ดิโฆษณามาดิ
แล้วหนีทำไมหรอ
ก็พวกฉันอะโดดเรียนวิชาแกไง
ว่าแล้วเชียวทำไมถึงแกมาถามเราแปลกๆ
เฮ้ยแกถามว่าไงวะ
เอาฟาร์ม
ครับ
แล้วเพื่อนเธอหายไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
ไปไหนกันนักนะแล้วเธอมีเบอร์เพื่อนเธอไหมฮะ
ไม่มีครับ
แล้วรู้ไหมว่าเพื่อนไปไหนอะ
ผมไม่รู้ครับ
โอ๊ยเธอนี่ไม่รู้เลยสักอย่างนึงเลยไปนั่งไป เฮ้ยมันอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ยฮะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ งั้นแสดงว่าเดี๋ยวแกได้กลับมาที่ห้องอีกเฮ้ยเรารีบไปดิ ไป แกลุกขึ้นมาดิรออะไรอ่ะ
เราเหรอ
เออ รีบมา เฮ้ยอย่า
ฉันจะทำยังไงกับเด็กพวกนี้ดีเนี่ย เรื่องแค่นี้ทำไมต้องหนีด้วยเหรอ
โอ้ยตัน โหตันจะให้หนีไปถึงไหนเนี่ย
จริง วิ่งตั้งแต่ตอนเที่ยง ตอนนี้มันจะเย็นแล้ว ยังไม่หยุดวิ่งอีก
หยุดหนีเถอะ กลับไปเรียนกันดีกว่า
เฮ้ยไอ้มาวินนี่มันหมดคาบอยู่แล้วนะเนี่ยใกล้กับบ้านแล้วด้วย
เอองั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า
เออต้องอย่างนี้สิวะความคิดชั่วๆอยู่แก๊งฉันได้เว้ย
เออ สม ชั่วจริงๆ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อืม
เปล่าฉันไม่ได้พูดอะไร ลอยๆ
เอองั้นเรากลับก่อนนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปวันนี้ฉันมีอะไรมาอวด
อะไร
ฉันอะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนเว้ย
จริงเหรอไม่น่าให้ไม่ขี่เหรอ
เออจริงดิวะคนอย่างฉันอะไม่เคยโกหกอะไรอยู่ละ
นายขับมอเตอร์ไซค์เป็นด้วยเหรอ วันนั้นเราเห็นนายขี่จักรยานนายยังล้มเลย
ไอ้มาวิน
เฮ้ยอย่าอย่า
โอ๊ยหยุดหยุดหยุดโอ๊ยหยุด เออาก็เอาแต่ต่อย ไหนล่ะ มอเตอร์ไซค์เอามาโชว์หน่อย
เออไหนมอไซค์นายรู้ว่าจะโม้วะ
ไม่ได้โม้เว้ยไม่เชื่อรอดูตรงนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีจริงด้วยว่ะ
นี่ไงฉันมีจริงไม่ได้โม้เว้ย
โอ้ยโอ้ยไททันระวังหน่อยสิ ขับรถไปขับรถมาแบบนี้เดี๋ยวก็ชนคนอื่นหมด
ไม่ชนหรอกเว้ยระดับเนี้ย เทพอยู่ละ
เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้วพวกนักเรียนตัวดี ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยโฆษณา
ฉันเจอตัวสักที เฮ้ย หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ขับมอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนด้วยใช่ไหมเตตันได้ฉันจะไปดักอีกทางหนึ่ง
เอ็มไปดิเอ็มไหม ล็อกเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวรถไททันล่ะ
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยอย่าดีกว่าถ้าไม่เปิดประตูอ่ะครูเข้ามาว่าเอาดิ
นั่นไงเจอตัวแล้ว อืม ได้ฉันจะดักอีกทางหนึ่ง
เฮ้ยคุณมาแล้วมึง
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
หยุด หยุด
เฮ้ย เสียงอะไรวะหลังพุ่มเลย
ครู
ครู ครู ไอ้ตั้นนี่แกชนครูเลยเหรอวะมันแรงไปเปล่า
ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจ
นั่นไงเตตันฉันว่าแล้วเชียว
แค่ชวนพวกเราโดดเรียนก็แรงเกินไปแล้วนะอันนี้ชวนครูอีก
น่าแหละผิดไม่รู้จักขอโทษ
เฮ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันมาดูครูก่อนดิครูไม่หายใจแล้ว
ฮะ
ครูไม่หายใจแล้วจริงๆ
ฮะทำไงดีอะ
ครู
ครูอย่าเป็นอะไรนะ
ผมขอโทษนะครับครูผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ครูฟื้นมาได้ไหมต่อไปนี้ผมจะไม่โดดเรียนข้ามครูแล้ว
ให้มันแน่
เฮ้ย
เสียงใครวะ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นวิญญาณครู เฮ้ยอย่าหลอกเลยครับครู
ครูยังไม่ลองเลย
โอ้
เออ เอ้า แล้วก็ไปหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ย ไม่มีใครช่วยฉันเลยเด็กพวกนี้ ยังไงก็อย่างนั้น เฮ้ย เออเออ เออ กลัวอะไรกันนักกันหนาฉันไม่ใช่ผีนะ เมื่อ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 แล้วจริงด้วย หืม นี่มันโดดเรียน เม
เฮ้ย
ไม่ต้องวีไปไหนละ
ไม่ต้องหวี
จริงวิ่งตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนนี้จะเย็นแล้วยังไม่วิ่งหนีมาอีก
ไม่ได้วิ่ง
พวกเรากลับห้องเรียนกันเถอะน่าจะหมดคาบเรียน
เฮ้ย จะกลับทำไมวะ แต่ยิ้มดิ
พูดผิดอะ
โอเคขึ้นมาเพื่อน
มันร้อนยังวะ
ไม่รู้ดิ คุณคุณนะ
ไอ้ปีนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่างบเรามีน้อย
มันเตรียมไม่ทัน
ไม่ทันจริง
แต่ว่าเดี๋ยวพอมันเลยไปหลายวันอ่ะครับเดี๋ยวค่อยไปกินอะไรกินไปไปไปกินชาบูถือครับจะได้ถ่ายรูป
ขอขอชิมก่อนได้ไหมขอชิมหน่อย
น้องน้องถ่ายรูป
ก่อนยังไม่ได้กินทีอ่ะ ไม่รู้ ของบุ้งมา อร่อย อร่อยอะตั้ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ตกใจไหมคิดว่าคิดว่าได้จริงๆไหม
ไม่จริงนะตอนแรก
เอ็นดูอ่ะ
แต่ว่าปีนี้มีซัดเค้กแล้ว
ไม่สักทีเออ
ไม่ซัดเค้กเอาเค้กเหลือเอาเค้กกับเดือนครึ่งมาให้ก่อน อธิษฐานว่า
ขออย่าแกล้งกันอีกเลย
อธิษฐานว่าอะไร
ไม่เลยครับอยากมีสุขภาพแข็งแรง
เออตอนตอนนี้ไม่แข็งเหรอ แล้วไม่แข็งแรงเหรอตอนเนี้ย
อะไร แข็งแรงครับ
อะไร
เออ
ตอนแรกไม่นึกว่าจะมีอีกก้อนหนึ่ง
รีบเลยนะรีบเลยเป็นเค้กไอศครีม
ปีนี้
จะละลาย
ปี
ไอศครีมนี่อร่อย
น้าแนนกับพี่ด้าบอกว่าทุกคนอ่ะชอบเค้กไอศครีมใช่ไหม
ใช่
แบบเอออ่ะเอาที่ทุกคนชอบแล้วกัน
เอาอวยพรแบบเร็วๆครับเดี๋ยวเลยเค้กละลายบัว
เอาพอรวดเร็ว
ขอให้มีความสุขนะครับขอบคุณค่ะ
มาวิน
ขอให้ทำ Fun Family อยู่นานๆ
เออ
ก็ไอ้คนรัก
ขอขอให้เรากับนายเป็นเพื่อนกันนาน
เออ
ร่วมเป็นร่วมตาย
เออ
ผมก็ขอให้
เจริญพร นี่ดูสภาพ
จะละลายแล้ว
เอาแล้ว
ขอให้
มือแข็งแล้วนะ
ขอให้เจตันร่ำรวยมีเงินทอง แฟนไม่ทิ้งแฟนไม่เลิก
เออ
แล้วก็อยากไปเลิกกับแฟนด้วย
แล้วก็จะเลิกก็เพราะคุยกับคนใหม่วันนี้
ไม่ไม่ไม่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนนะ
คือไม่ค่อยยอดทองกระบอกยอดเพชร
ยืนพี่ยายไหมขอให้อะไร ขอให้อะไร
เคยขอไปแล้วอ่ะ
ให้อะไร
เคยขอไปแล้วอ่ะ
เอา
เขาเกิดปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้ว
ขอให้ร่ำรวยมีเงินทองเรียนเก่ง
ขอให้เป็นเด็กดีไม่ดื้อกับครูวาสนาแค่นี้
แม่แหม่มแม่แหม่มขอให้ขอให้ตัดมาให้แม่แหม่มสักชิ้นหนึ่ง
เอาไปก็ขอชิ้นหนึ่ง
แข็งแรงแข็งแรงรวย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 แล้วก็ทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ขอให้เจอแฟนดีๆที่แบบว่าเออรักกันจริงๆอะไรอย่างนี้
ข
อแล้วสุดท้ายขอให้พรทุกประการเป็นจริง
เฮ้ย อันนี้เด็ดสุด
โอเค
แล้วนั่นเค้กอะไร
โอเคไปไม่ใช่ว่างเค้ก
ไม่ไม่ใช่ยัง
โอเค